วันนี้เราอยากกินสุกี้นะคะทุกคน วันนี้ก็จะใส่ฟองเต้าหู้กับผักนะคะ เราใช้ฟองเต้าหู้แห้งนะคะ ทุกคนบีบเป็นชิ้นเล็กแล้วก็นำไปแช่น้ำให้นิ่ม ใช้แบบสดก็ได้นะคะ ถ้ามี จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมซอสสำหรับผัดนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะคะ จะผสมเครื่องปรุงอย่างอื่นเนาะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อย น้ำจิ้มตัวนี้มันมีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะไม่เพิ่มความเปรี้ยวแล้วเนาะ คนให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครชิมแล้วรสชาติยังไม่โอเค เดี๋ยวเราไปปรุงตอนผัดก็ได้นะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็จะนำกระเทียมที่สับไว้ลงไปผัดให้พอมีกลิ่นหอม จากนั้นให้เรานำผักที่มันสุกยากนะคะ ลงไปผัดก่อน ของเราก็จะเป็นเห็ดออรินจินะคะ ถ้ากระทะแห้งก็เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยได้เนาะ แล้วก็ตามด้วยแครอทแล้วก็เห็ดหูหนูนะคะ ใครมีผักหรือว่าอยากจะใส่อะไรก็ตามที่เรามีได้เลยเนาะ จากนั้นนะคะ พอผักกับเห็ดเริ่มสุกเนี่ย เราก็จะใส่ผักพวกที่มันสุกง่ายนะ ก็จะเป็น ถั่วงอกนะคะ ผักบุ้ง แล้วก็ฟองเต้าหู้ที่เราแช่น้ำจนนิ่มแล้ว แล้วก็ใส่ซอสที่ปรุงไว้ลงไปผัดค่ะ จากนั้นก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ลองชิมรสชาติดูนะคะ ถ้าได้รสชาติตามต้องการก็จะปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายนะคะ เพิ่มกลิ่นหอมสักนิดนึงค่ะ ก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนทานก็จะราดน้ำจิ้มสักเล็กน้อยนะคะ หรือว่าใครโอเคกับรสชาติแล้วจะไม่ใส่น้ำจิ้มอีกก็ได้นะคะ ทุกคนไปทำทานกันนะคะ เมนูง่ายๆเบาสบายท้อง